ไหมครับ จากนั้นเรามีเส้นทางของเราที่เราเดินออกจากบ้านเราไปหาวัด เห็นไหมครับ โดยมีปะทะ เราไปเจออะไร เราไปเจอต้นตาลหนึ่งต้น และต้นตาลอีกหนึ่งต้นขึ้นขวางหน้าเราอยู่ เป็นระยะที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็จะเกิด1 2เหลือที่3เราทำอย่างไร เหลือที่3ถ้าเรามีภูเขา มันยากตรงไหนลูกที่จะเขียนรูป เห็นยัง เราเห็นหน้าปะทะอีก
มืออาชีพ
เห็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นไป กิ่งก้านสาขาจะล้นตาเลยนี่คือหลักการถ่ายภาพและกับการเขียนภาพอย่างตรงเลยลูก เมื่อเราใส่ข้างหน้าข้างหลังเกิดไหม เห็นไหมครับ ระยะเกิดไหมครับ
เกิด
เมื่อเราใส่ข้างหน้าระยะกลางเกิดระยะหลังเกิดระยะหลังต่อไปเกิดอีกและท้องฟ้าเกิดต่อไปอีกนี่คือ landscape เข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้มิกเล่นได้อุ้ยชนลูกมิกเล่นได้ต่อนะลูกมิกเล่นได้ก่อนลูก นี่คือ landscape หลักการเขียนภาพที่เราเขียนผ่านกันไปเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นเกิดถ้าเราไปเจอมันจริงๆไม่ต้องกลัวเลยลูกทุกคนเขียนรูปได้หมดเลย การเขียนสีน้ำเนี่ยหลักการเขียนเนี่ยเอาแค่ control mono เนี่ยสีเขียวสีเดียวเนี่ยน้องมิกเขียนมา3สีแล้วลูก น้องมิกเขียนมา3สีด้วยสีเขียวสีเดียว mono ที่1น้ำหนักแค่นี้ mono ที่2น้ำหนักแค่นี้ เดี๋ยวมันจะมีความสำคัญอย่างไรครูจะสรุปให้ดูตอน15นาทีสุดท้าย มันมีสีเขียวกี่สีเขียวเนี่ยลูกเห็นไหมครับ Viridian Hooker Green Sap Green Lighting เห็นไหมครับเราจะไม่มีคำว่าสีเขียวเลยเพราะฉะนั้นน้องมิกทำให้ดูแล้วด้วยรถถังของเขา บนป่าหญ้าซึ่งมีสีเขียวเดียวแต่มี3 stroke เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น stroke ที่เราทำอ่ะ ก็เหมือนน้องมิกทำนี่ไง stroke ที่1 stroke ที่2ต้น stroke ที่3อาจจะเป็นลางๆของประตูทางเข้าโบสถ์เล็กๆน้อยๆที่เราจะเก็บ นะครับคนที่เดิน มีเด็ก เดินตามเห็นไหมครับ stroke มีเงาตกทอดจากพระอาทิตย์ที่เป็นเงา มีเงาของต้นไม้เป็น stroke มีเงาของต้นตาล เห็นไหมครับ stroke มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เกิดการทับซ้อนของระยะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอเราลง stroke ข้างหลังต้นไม้ออกมาข้างหน้าทันทีถูกไหม เราจะเรียนต่อไปเรื่องน้ำหนักนั่นเอง น้ำหนักคือเด็ก 5 ขวบ อนุบาล 2ทำน้ำหนักให้เราดูแล้วน้ำหนักที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 แค่สีเขียวสีเดียวคุณไล่ stroke แล้วเดี๋ยวเวลาคุณเรียน stroke คุณหนักมาก แล้วคุณจะรู้ว่า stroke หนึ่งมันใช้ได้ตั้ง7 ครั้ง เดี๋ยวครูจะสรุปให้ดูตอนท้ายเพื่อจะเป็นเหตุจูงใจในการเรียนขั้นต่อไป เราดูปฐมวัยเขาเรียนเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่านี่คือ stroke ที่เกิดขึ้นในเขาแล้ว แต่เราเริ่มรู้แล้ว เพราะว่าเรามีหน้ากลางหลังแล้ว หน้ากลางหลังมันเกิดได้เพราะ stroke เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปครูจะสอนเรื่องประวัติการจัดภาพในเส้นที่ 2 ซึ่งสำคัญในการวางภาพมาก เส้นที่ 2 ที่เราจะวางภาพต่อไปนี้ ทุกคนพี่ตีลุกง่ายกับเพื่อนพี่ตีผมขอโทษครับ แต่ว่าใช้พี่นะ ขอกระดาษคนละแผ่นขอกระดาษใหม่เลยครับ